ไอ้เช่าสถานไอ้ใส่สถานที่ฟรีเลย
หาเลี้ยงตาหลานให้อยู่นี่บ่จักเทื่อ
นานนานนาน แต่งถ้าแต่งพร้อมกันบ่จักครู
เออ
สามบ่สี่
เออ
จะได้ประหยัด
แต่งงานมันมีแต่งงานหลายๆเด้อ
ตามลำดับอายุ
ก็ตามบ่ได้ดอก
ไอวี่หันหน้ามาแน่
ตามลำดับอายุ
เจ้าของเดเซียวตอน
ปีนี้ล่ะพระเอกนี่ก็ได้
ที่ดีเด้ ที่ดีบ่เนี่ย
ว่างไว้ให้โลด
ตอบแน่
เอาล่าก็ได้ ปฏิลาแต่งงาน จังไปผูกมือกันก็ได้ดอกให้เฮาแหม
ไอวี่สู่ขวัญเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องสู่ขวัญเจ้าบ่าวแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นการผูกคอต่อแขนเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ไป
พี่น้องผู้ใดบ่ได้เดินทางมานะคะร่วมแสดงความยินดี กับ หัวหน้าบอยศิริชัยและก็ซอ ได้ผ่านทางออนไลน์นะคะ รับชมผ่านทางไลฟ์สด นะวันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศ มีแม่ยายสวยอีแม่แตนนะคะ มีแม่ลาดนะคะ มี ญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ แล้วก็มีพี่แม่แม่แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยมาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ภาพบอยกับภาพคนที่ผูกข้อมือนั้นติดด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องหามุมนะครับมุมที่จะผูก ที่ กล้องมองเห็น นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือ
วันนี้แม่มณีพรมาเก็บภาพบรรยากาศ งาน ผูกคอต่อแขนสู่ขวัญเจ้าบ่าวให้พี่น้องได้รับชม
ที่พวกเรามาวันนี้ก็ มา ตั้งใจมานะครับเป็นกำลังใจ ให้กับบอย
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าสู่ขวัญน้อย นะคะเป็น
ก็ ทยอย
ฝ่ายเจ้าบ่าวเด้อพี่น้องเด้อ
คงไม่รู้จัก ให้ขึ้นทางด้านฝั่งนี้นะครับ ด้านฝั่งบ้านของแม่แตน ให้ขึ้นฝั่งนี้แล้วก็ลงฝั่งทางโน้นนะครับ ทางนี้ทิศใต้หรือเปล่า ให้ขึ้นบันไดฝั่งนี้นะครับ หลังจากผูกแขนแล้วก็ลงทางโน้น
ทางนี้แล้วก็ลงทางโน้น
หลังจากผูกแล้วก็เดินผ่านกันออกไปเลยนะครับ ทยอยกันนะครับไม่เร่งนะครับถ้าต้องการเป็นภาพสวยงาม
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นผูกแขนให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หายายไปกินยา ไปนอน ยาย ไป
เมื่อยแล้ว
ตามที่
อ๋อพี่พีท
ได้เรียนไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ขึ้นฝั่งทางนี้นะครับทางบ้าน
ค่ะ
หลังนี้นะครับมีบันไดทาง และก็ลงฝั่งทางโน้นนะครับ ขึ้นลงข้างจะไม่ได้สวนกันนะครับไม่ได้สวนกัน ขอเชิญ เป็นคณะนะครับไม่ทราบว่าคณะไหนจะผูกก่อนก็เข้าคิว นะครับจัดระเบียบ ตอนนี้มือกล้องเชื่อว่ากำลังจับภาพอยู่นะครับ แล้วก็บอยนั้นก็ ต้องการกำลังใจจากทุกท่านนะครับที่จับป้ายผูกแขน แล้วก็อาจจะมีคำ อวยพรเป็นกำลังใจ นะครับเป็นคำที่เป็นสิริมงคลมอบให้
แม่ใหญ่ผูกแล้ว
ฝั่งนี้ผูกแล้วก็ลง
ปาด
ฝั่งหนึ่งนะครับ
สาวบ้านโนนสแวงคือสวยแท้นอ
วันนี้เจ้าภาพได้ประกาศ นะครับ
ผูกแล้วแล้วเอาไปพักผ่อน
3 ตุลาคม 2566เป็นงานกุศล
บรรยากาศชื่นมื่นนะคะพี่น้องเต็มไปด้วยความยินดียินดี
ของสมาคมกู้ภัยประจำ
ผูกแขนกันพี่น้อง
ความน่ารักความหักความแพงครับ
ได้สายมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปผูกแขนอ้ายนำกันพี่น้อง
แล้วอยู่ขอนแก่นมันว่า มันน้องไปจับได้บ่เนาะมันว่า
ทีมงานใจเกินร้อยผูกแขนอ้ายค่ะบัดนี้
ตัดชุดมาบักอลังการ
<laughs> อิ่มแล้วค่ะตอนนี้ เหลือแต่สีห่อ <laughs>
ที่ว่าแฟนคลับ
ออร่าจับมาก